ทำการมอบสูตรให้กับพ่อมดนะครับพ่อมดนะครับพอเห็นก็บอกอืมใช่แล้วใช่แล้วนี่แหละนี่แหละนี่แหละเขาก็เดินกลับเข้าไปในครัวนะครับแล้วก็ไปทำอาหารนะครับแล้วสักพักหนึ่งก็เดินกลับออกมานะครับกับพายแอปเปิลนะครับที่มีกลิ่นหอมฉุยหอมมากๆนะครับเขาก็บอกพวกคุณว่าเอาเนี่ยลองชิมดูสิค
พาย
กูหิวเอากินดีกว่า
ุณจะทำอะไรครับ
กินกิน
คุณรู้สึกว่านะพายนี้แม่งโคตรอร่อยเลยเป็นพายที่แบบน่าน่าจะอร่อยที่สุดในชีวิตคุณที่เคยกินมา
เหมือนที่คุณบอกเลยคุณเบลวินพายนี่มันอร่อยจริง
ดีแล้วที่
อ่ะแล้วก็รางวัลนะนะข้าก็ตามที่สัญญาไว้เอางี้กันมีทั้งหมดหกอย่างให้พวกท่านเลือกข้าจะให้พวกท่านเลือกแค่สามอย่างเท่านั้นเขาก็ใช้นิ้วดีดนะครับแล้วก็มีสมบัตินะครับโผล่ขึ้นบนหน้าคุณข้าก็มีเงินให้พวกท่าน
เชี่ย
ยี่สิบห้า จี พี แล้วก็พวกท่านสามารถเลือกได้ระหว่างเงิน ยี่สิบห้า จี พี แล้วก็สมบัติที่ข้าวางอยู่ตรงนี้พวกท่านจะเลือกอะไรในสมบัตินะครับก็จะมีสมบัติสีเหลืองนะครับสมบัติสีแดงแล้วก็สมบัตินะครับที่ธรรมดามากแต่ว่ากล่องสมบัติเนี่ยครับมันมีกลิ่นนะครับของเบเกอรี่แต่ว่ากลิ่นเบเกอรี่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแตกต่างจากพายที่คุณเมวินเอามาให้คุณกินอยู่นิดนึงแล้วก็สมบัติที่ขนาดใหญ่แล้วสุดท้ายนะครับจะเป็นกล่องที่ล็อกไว้อย่างแน่นหนามากที่สุดนะครับมีกุญแจแบบว่าล็อกแบบหลายชั้นมากเลยพวกคุณจะเลือกอันไหนครับมีอยู่หกอย่างให้เลือกสามอย่าง
ถามคุณ อันไหนที่เป็นเบเกอรี่เนี่ย
เบเกอรี่เป็นอันสีขาว
ฟ้าเบเกอรี่แล้วก็ มันก็แค่แดงกันเหลือมันก็แดงกันจบไปแค่จบจบไปตอนจบจบ
อ๋อ <laughs> โอเคครับเอ่อก่อนอื่นนะครับผมขออธิบายจากสีแดงก่อนนะสีแดงก็คือแบบที่สามารถ summon สัตว์ออกมาได้
แดง เชี่ย
ส่วนสีขาวนะครับกล่องนี้นะครับข้างในนะครับ มี dagger อยู่อันหนึ่งนะครับเขาก็บอกว่าอ๋อเนี่ยมันเป็น dagger ที่ข้าใช้ในการทดสอบในการลองทำผิดทำถูกในการทำเบเกอรี่ที่แบบว่าสูตรที่มันคล้ายๆกัน dagger นี้ครับทุกครั้งที่คุณถือไว้นะครับมันจะมีกลิ่นของเบเกอรี่กลิ่นของพายออกมาครับจากดาบนะครับ คือมันเป็นดาบที่หอมมากเลยเป็นดาบที่หอมที่สุดที่คุณเคยรู้จักมา แล้วก็ เมื่อคุณถือดาบนี้นะครับคุณจะติดสถานะที่แบบว่าคุณจะไม่สามารถถูกถูก charm ได้ประมาณนั้นเออ เพราะว่าคุณถูก charm จากเบเกอรี่แล้ว
แล้วทำไมมันเกี่ยวอะไรกับเบเกอรี่วะไอ้เหี้ย
คุณถูก charm จากเบเกอรี่ไปแล้ว
อ๋อ
คุณได้รับได้รับกลิ่นการหอมไปแล้ว แล้วก็เป็นไปได้นะครับที่เมื่อคุณถือดาบนี้นะครับ Animal Handling คุณจะบวกหนึ่งนะครับ เออประมาณนั้น
ไอ้เหี้ยอย่างเท่ครับ
เออสีฟ้านะครับเป็นกล่องที่ล็อกไว้แน่นหนาครับเขาก็ยกให้ทั้งกล่องให้คุณนะครับแล้วก็บอกคุณว่านะครับว่าอ่ะไปหาวิธีเปิดเอง
แบบนี้ สัตว์เอ้ย